ไปค่ะ ไป หลังจากไปเล่นมา เราก็ไป อัปเดตอัปเดตดู อันนี้ต้นมะนาวที่ปลูกไว้ ข้าวโพด ที่แม่บีปลูกไว้ ถ่ายรูปดู สวยไหม ทำแบบนี้ นี่ไหมเห็นไหมสิไหม หันมาหันมาหันมามองนี่ ธิดาน้อยกับป่าข้าวโพด ข้าวโพดกำลังออกดอกจะได้กินฝักแล้ว อันนี้แม่บีปลูกยังไงนี่
อืม
คะน้า
คะน้า
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
พริก
พริก
กาพริก
กาพริก
แล้วก็ผักชี
ที่ อันนี้แหละ
อันนี้คือหญ้า อันนี้คือต้นไม้จะตายไหมเนี่ยพี่น้อง อันนี้จะตายบ่เนี่ย ย่านตายอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ย่านมันตายอยู่จ้ะ
โอดีด้าดูสิ
อันนี้ น้ำมันน้อยอันนี้ เอาดินมาใส่ไม้แล้วนี่พี่น้อง นี่อะไรเห็ด นี่ นี่ นี่ละมุด อันนี้พริก อันนี้ก็ละมุด นี่ละมุด อันนี้ นี่ นี่นี่นี่ ป้าข้าวโพด แม่น้องพิมพ์เลยอย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นยังสั้น มะม่วง มะม่วงก็ออกดอกแล้ว
ไหนมะม่วง
นู่นไง
ออกดอกจะเป็นหน่วยแล้วเหรอ
อืม
จะออกดอกก็จะได้กินมะม่วงแล้วตัวนี้ก็จะออกดอกแล้ว
สวยบ่เนี่ยสวยบ่
สวย
สวยมะม่วง
ต้นนั้นคือต้นอะไร
ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วพี่น้อง มะม่วงแรดมะม่วงแรด มะม่วงแรดมะม่วงแรด แรดจริงๆ โอ้ยบะเขียขาวตัวนี้เนี่ย บะเขียขาวผู้เดียวในมะกาวะอันนั้นพริก
นี่แหละ
ตำหยังไงนาง อ๋อ
แม่ ต้นทุเรียนเด้
ต้นทุเรียนตายแล้วลูก
น่าสิ
เขาบ่อายุบ่ยืน เขาต้องปลูก
บครับ
ฮะ นี่หยัง ไม่ใช่เปลือกมัน มาพี่พูดไปเบิ้งบักฮุ้งไปหน่อยยัง
บักฮุง
ไป
แม่ละอุตส่าห์อุตส่าห์จะได้กินบักทุเรียน
พาไปเบิ้งบักฮุ้งบักฮุ้ง
ทุเรียนของโปรดอะ บักนาว
อันนี้มะกรูดลูก
เอาทั้งลูก
<laughs> นี่นี่นี่ป้องนี่ <laughs> ลูก
ไปไหน
เป็นลูกเด้อพี่น้องเป็นหน่วยละ
ปาด
หน่วยมันมะกรูดอันนี้มะกรูด
หมวยก็เป็นหน่วย
ป้องนี่
เอาถึงน่ะ
นี่ นี่ไปจับดากมะละกอพี่น้องเอ้ย
ป้องเอง ป้องเองป้องเองป้องเอง
อ๋ออ๋อเอ้ย แม่งเจลาเบ้ยลูกสาวเจ้าหักบักฮุง
จังวะ
โดนแม่ลาตีแน่ๆเลย อันนี้คือกะเพรา เปรี้ยวฝุ่นมาใส่กะเพราที
ต้องปลูกกะเพรากะเพราเกี่ยวกับเบาท้องหากิน
เป็นหยัง
<laughs> กับมันเป็นคนเด็ก
เอาข้าวแก้ว เอา
เอา
นี่อันนี้ มะหุงยาว ไปปีคลิปอยู่ป้าข้าวโพดปะ ไป ไปแลน
ก็ทุกคนไม่ได้ชนะ เดี๋ยวก็หายกัน
ฮะ
เดี๋ยวแล้วนั่น
เก่งสุดยอด
จะได้ทำไง
อ่ะ นี่ให้เบิ้งเด้อพี่น้องข้าวโพดใกล้จะได้กินแล้วนี่ มีมาหลายดอกแต่ว่า สวยงามมากแม่น้องพีมปลูกไว้ นี่ ไป
ในที่ตอนนั้นไม่เห็นมัน มัน
แม่บีบอกว่าข้าวโพดเป็นฝักแล้วเอามาให้กินน้ำเนแมนบอ
แมน
เอา สำหรับคลิปนี้กะ มาพอสมควรแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเถาเฮคิด Channel นี่เด้อค่ะเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิมา ถ่ายให้เบิ้งอีก เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ้งอีกจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเถาเฮคิด Channel นี่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เอามามา
สวัสดีค่ะร้อนลูก ลุกขึ้นดีๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นกกระชังขอชื่อ channel
บ๊ายบาย